ครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ปฐมพรหมจตุมหาราชิการุ่นหนึ่งนะครับ ของพระครูโสธิต วิริยาภรณ์นะครับ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนั่นเองครับ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่นมีแล้วไม่จนนะครับ ออกเมื่อปีสองห้าหกสี่นี่เองนะครับผม เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ในสามปางนะครับ นะครับ องค์บนสุดก็ปางพระพรหมก็คือท่านอยู่ในชั้นพรหม นะครับ ที่เรียกว่าท่านอยู่ในชั้นจตุมหาราชิกานั่นเอง นะครับ ทางซ้ายนะครับก็คือชั้นเทพ นะครับ ว่าท่านอยู่ในชั้นเทพท่านมีเอ่อ เขาเรียกร่างสามารถไปอยู่ในชั้นเทพได้ด้วยอยู่ในชั้นเทพทั้งพรหม นะครับก็สามารถก็หมายความว่า นะครับสามารถที่จะดลบันดาลเรื่องของโชคลาภทรัพย์สิน ทางขวาก็เป็นนะครับท้าวเวสสุวรรณที่เราเห็นกันทั่วไป ก็คือหน้ายักษ์นะครับ หน้ายักษ์นี่ก็พวกภูตผีปีศาจกลัวกันนะครับป้องกันภัยนะครับแต่ทั้งหมดก็คือ ท่าน เป็นเทพแห่งโชคลาภชาวจีนเรียกไฉจิงเอี้ยนะครับผม นะครับฉะนั้น คนที่บูชาท่านก็จะมีความร่ำรวยแล้วก็ช่วงนี้ นะครับอย่างที่บอกโควิด ระบาดเราก็ต้องหาสิ่งที่เป็นกำลังใจนะครับ เทพท้าวเวสสุวรรณนะครับจตุมหา จตุโลกบาลนะครับหนึ่งในจตุโลกบาลเนี่ย นะครับท่านก็ นะครับตามความเชื่อของคนไทยนะครับ ไล่ผู้ผีปีศาจนะพวกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้นะครับ ก็มาบูชากันนะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีท่านก็เป็นพระเกจิที่โด่งดังเรื่องท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ท่านก็ สร้างกี่รุ่นก็ขายดีนะครับคนเราไปบูชาแล้วเกิดความร่ำรวยกัน เมื่อกี้พอดีมีโทรศัพท์เข้า ก็อธิบายใหม่นะครับผมนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโณเนี่ย ตามที่ วัดจุฬามณีกล่าวไปนะฮะว่าท่านมีทั้งหมดอยู่สี่ภาค ก็คือภาคที่หนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณโณพรหมาสุจิเทพนะครับชั้นพรหมก็คือองค์บนนี้นะครับมีรูปเป็นกายสีทองภูษาสีทอง นะครับ ชั้นสองก็คือท้าวเวสสุวรรณเทพบุตรสูติเทพ ชั้นดาวดึงส์มีรูปกายสีทองภูษาสีแดงนะครับ ก็คือองค์ซ้ายนี่แหละ นะครับ ฉะนั้นท่านอยู่ทั้งสองสวรรค์ทั้งสองชั้นนะฮะอยู่ชั้นพรหมกับชั้นเทพ แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณจตุมหาราชมหาราชนะครับ มีรูปกายสีเขียวหรือดำภูษาสีเขียว นะครับนั่นคือ องค์ขวานะฮะองค์ขวานี่เอง นะครับ ก็คือเหรียญนี้ทั้งหมดก็จะครบสามองค์ นะครับผม ก็ถ้าใครเคยฟังคลิปนะครับ ที่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำพูดนะครับ เวลาท้าวเวสสุวรรณเสด็จมาหาท่านก็เสด็จมาเป็นลักษณะเทพนะครับ เป็นลักษณะเทพพระองค์ทางซ้าย นะครับ เหมือนกับเทวดานะครับ เป็นคนธรรมดานี่แหละ นะครับ เป็นเทวดามา มาหาท่านนะครับ ไม่ได้มาในรูปยักษ์ แต่ทางข้างขวาในรูปยักษ์เนี่ย ถ้าเป็นพวก พวกมาร พวกผีผู้ผีปีศาจนี่กลัวมากนะครับผมนะครับ พวกโรคภัยไข้เจ็บ ฉะนั้น ห้อยเหรียญนี้เหรียญเดียวคุ้มเลยนะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีท่านก็โด่งดังนะครับ ในเรื่องการทำท้าวเวสสุวรรณนะครับ น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทย นะครับเพราะท่านทำแล้วศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับผม เวลาท่านจัดพิธีเทวาภิเษกทุกครั้งก็ยิ่งใหญ่นะครับ เหรียญนี้ก็ใหญ่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับ มีผู้รู้นะครับ มีกูรูทางจิตวิญญาณเคยกล่าวไว้นะครับผมพอดีผมไปอ่านเจอมาจะเล่าให้ฟัง เวลาจัดพิธีใหญ่เกจินะครับ อาจารย์นะครับสุกเสกนะครับปลุกเสก ได้ครบถ้วนตาม ระเบียบวิธีแล้ว แล้วก็สามารถที่อัญเชิญ นะครับ บารมีของเทพองค์นั้นๆมา ก็จะทำให้วัตถุมงคลนั้นมีพลัง บารมีตรงนั้นนะครับ ช่วยปกปัก ช่วยคุ้มครอง แล้วก็ช่วยทำในเรื่องของ เอ่อเมตตาค้าขายอะไรต่างๆได้ได้ดีนะครับผมนี่คือกูรูท่านพูดถึงนะครับผมก็เอามาคุยให้ฟัง เหรียญนี้เป็นเหรียญฉนวนนะครับ ฉนวน กระไหลทองแล้วก็ขัดเงา สวยนะครับ เหมือนทองคำ นะครับหมายเลขสามเจ็ดศูนย์หมายเลขทางขวา นะครับข้างหลังก็มีนะครับมีจักร นะครับมีอาวุธของท้าวเวสสุวรรณนะครับมีเชือกมีอะไรต่าง ครบนะครบ นะครับ มาพร้อมกล่อง เดิมๆ นะครับ สนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่อง นะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ นะครับร้านอวยพรพระเครื่องโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับและท่านจะไม่พลาด ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ